เรือนหอเล็กณพาภรณ์อดีตหวานใจของกรณ์ ณรงค์เดช ภาพเรือนหอของเล็กณพาภรณ์อดีตหวานใจกรณ์ ณรงค์เดช เรียกได้ว่าหากใครที่ได้ติดตามข่าวนั้นกรณ์ ณรงค์เดชและน้องเล็กณพาภรณ์โพธิรัตนังกูลสองไฮโซทายาทตระกูลใหญ่ของเมืองไทยประกาศแต่งงานกันแบบสายฟ้าแลบทำเอาวงการขาเมาส์ถึงกับออกอาการเหวอเพราะไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้ามาก่อนเลยจนต้องยกให้เป็น Talk of the Town อภิมหามหึมาวิวาห์แห่งปีแต่ผ่านมาแค่ 14 เดือนขาเมาส์กลับต้องหงายเงิบอีกครั้งเมื่อฝ่ายชายออกมาประกาศว่าเลิกกับภรรยาสุดเปรี้ยวได้ 5 เดือนแล้ว เรื่องราวความรักของทั้งสองคนเป็นข่าวอึกทึกครึกโครมสร้างความฮือฮาให้กับเหล่าเซเลบเพื่อนร่วมวงการช่วงที่ปีที่ผ่านมาเมื่อทั้งคู่ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบโดยทั้งคู่เข้าพิธีมั่นกันเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 55 และเข้าสู่ประตูวิวาห์ร่วมใช้ชีวิตกันอย่างหวานชื่นในวันที่ 1 กรกฎาคม 55 ท่ามกลางความยินดีของแขกผู้ใหญ่และบุคคลมีชื่อเสียงจำนวนมาก ถ้าย้อนดูตำนานความรักของอดีตคู่หวานคู่นี้แล้วเรียกได้ว่าสองครอบครัวนี้สนิทสนมชิดเชื้อกันมาถึง 3 รุ่นดังนั้นไม่แปลกที่หนูเล็กณพาภรณ์และกรณ์นั้นจะรู้จักและคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็ก ดูเหมือนว่าชีวิตคู่ทั้งสองคน น่าจะโรยด้วยกลีบดอกไม้ตลอดเส้นทางรักเพราะช่วงแรกๆก็ยังควงกันออกงานสังคมตามประสาข้าวใหม่ปลามันให้มดอิจฉาเล่นแต่พักหลังๆพวกชอบสอดรู้สอดเห็นจะตั้งข้อสังเกตว่าต่างฝ่ายต่างแยกกันออกงานแบบไม่แคร์สายตาใครไม่หวานเหมือนคู่รักคู่อื่นจนมีข่าวออกมาว่าทั้งสองคนนั้นเข้ากันไม่ได้จนถึงขั้นแยกบ้านกันอยู่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา จนถึงขั้นมีสื่อพาดหัวว่าคู่รักพันล้านขาเตียงเริ่มโยก โดยเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์แบบเปิดอกว่าการหย่าร้างครั้งนี้มีปัญหาหลายๆอย่างแต่ปัญหาการหย่านั้นมีเพียงเขาสองคนเท่านั้นที่รู้เรียกได้ว่าเป็นความรักแบบมาเร็วเคลมเร็วงานนี้จบก็จริงแต่ไม่รู้ว่าจะมีใครเจ็บบ้าง